อัปเดตรถครอบครัวโซนพร้อมขายครับที่เพชรยนต์จอดอยู่โซนนี้นะฮะมีมากกว่า 10 คันนะและเพชรยนต์นะฮะนำเข้ามานะครับ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ 3.0 เข้ามา 26 คันนะครับใครมองหาอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Mu X สีขาวแบบนี้หน้าเก่าหน้าใหม่ Fortuner Sigma 4 นะครับหรือจะเป็น Leader นะ Legender ที่อยู่ตรงนู้นกำลังรอปล่อยนะครับใครอยากได้คันไหนสามารถติดต่อมาได้ไมล์น้อยสุดไมล์เริ่มต้นที่ 30,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ 13,000นะใครต้องการคันไหนสามารถติดต่อหาผมได้คันนี้ผมก็เพิ่งจองไปเมื่อเช้านะฮะเป็นตัว Mu X 3.0 สีเทาดำนะพี่ๆคนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถครอบครัวมือ 2 เกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะไม่ได้อัปเดตมานานเลยนะฮะสำหรับรถครอบครัวที่จอดอยู่โซนพร้อมขายนะฮะวันนี้มีโอกาสนะครับมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชม มีทั้ง Fortuner มีทั้ง Mu X นะฮะและที่สำคัญนะฮะ Mu X เนี่ยเรานำเข้ามาอีกประมาณ 26 คันนะฮะแต่จอดอยู่นี้คือโซนพร้อมขายจะเป็นโซนที่รถชงแล้วเอามาจอดพร้อมขายให้กับลูกค้านะฮะใครที่มองหาอยู่รถครอบครัวไปใช้งานสักคันนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 082-571-3369 add ไลน์ PARNPI 1992 ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมมาอัปเดตรถ Isuzu Mu X แล้วก็ Fortuner ที่จอดอยู่โซนพร้อมขาย อยู่ตรงนี้มีมากกว่า 10 คันแน่นอนครับพี่ รวมๆแล้วน่าจะประมาณ 14 คันนะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมนี้นะครับ หรือจะเป็นโฉมใหม่กว่านะฮะ รวมทั้ง Fortuner โฉมที่เป็นปี 18-19 นี้ก็มีนะครับ Legender รอส่งมอบอยู่ตรงนู้น 1 คันนะฮะ เห็นไหมฮะ สีขาวมุกหลังคาดำรอส่งมอบอีก 1 คันนะครับ แล้วก็นะครับไม่ว่าจะเป็นโฉม Dionic ที่เป็นรุ่นพิเศษของทาง Mu X เราก็มีนะครับ มีสีดำของ Fortuner ในคลิปนี้ ผมจะอัปเดตให้ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆทุกคันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือ Mu X นะครับ อัปเดตรวมให้แล้วนะฮะ สนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 มาเริ่มกันที่คันแรกกันครับ 8 8050สำหรับ Fortuner สีดำคันนี้นะฮะ สวยๆหนึ่งคันได้เป็นสีดำเงาเงามากๆเลยนะยิ่งโดนแดดยิ่งเงานะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 รุ่น V ปี 2019 นะครับ เลขไมล์นะ อยู่ที่ประมาณ 120,000 กิโลในราคา 889,000 ไมล์น้อยด้วย 889,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 ได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับ รายละเอียดฝาโปรงหน้าครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบแน่นอน นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนมีไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันนะฮะแล้วก็ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะรวมถึงกระจังหน้าโครเมียมเงาๆแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับพร้อมคิ้วตกแต่งไฟตัดหมอกคันนี้ก็มีมาให้จุดเชื่อมต่อด้านข้างนะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงาฮะไม่มีรอยปีนฟุตบาทขึ้นมาแน่นอนบันไดด้านข้างมีมาให้กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมกับการปรับองศาไฟฟ้ารวมถึงไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะครับผมรวมถึงด้านบนหลังคาไม่มีรอยขีดขูดไม่มีในเรื่องของบุบหรือลักยิ้มในเรื่องแล้วก็มีตัว rack หลังคาแบบ built-in นะครับเป็นตัวแนบชิดกับตัวรถมีมาให้นะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมรอบคัน ภายในจะออกแบบเป็นโทนสีน้ำตาลสลับสีดำแบบนี้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction คันนี้ไม่มี cruise control นะถ้าเป็นปี 18 19เนี่ย 2.4 จะยังไม่มี cruise control นั่นคือตัวล็อกความเร็วนะครับรวมถึงนะหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะฮะแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับแยกอุณหภูมิมาตัวนี้ไม่ได้แยกนะแล้วก็มีเกียร์ออโต้นะครับมีอิเล็กทรอนิกส์มาให้เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วเบาะสีน้ำตาลเต่งๆตึงๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาทใครสนใจติดต่อผมมาได้เลยนะฝาท้ายก็เปิดไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะฮะฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดแน่นอนฮะที่สำคัญคันนี้ปูพรมกระดุมมาให้รอบคันเบาะสามารถพับเก็บได้นะฮะแขวนออกด้านข้างทั้งสองข้างนะได้มีติดตัวรถความกว้างความสูงที่เพิ่มขึ้นแต่ความกว้างก็แคบลงนะฮะแต่ใครชอบแบบไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะบนหลังคาจะมีครีบฉลาม shark fin นะเป็นตัวรับสัญญาณตัวนี้จะรับสัญญาณได้ดีมากๆเลยสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 คันนี้มีมาให้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมาให้นะฮะไฟท้ายเป็น Full LED ไม่แตกไม่ร้าวนะครับสวยๆแล้วก็คาดเอวด้วยคำว่า Fortuner ที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ครับมีแค่กล้องนะให้นะครับรวมถึงไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง 2 จุด สนใจคันนี้ 889,000 ปี 19 เลขไมล์120,000นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 ติดต่อผมมาได้เลย อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นค่ายคู่แข่งครับสำหรับตัว Isuzu Mu X 1.9 Dynamic ครับพี่เป็นรุ่นพิเศษปี 20 เลขไมล์40,000นะฮะเลขไมล์46,000 โลนะครับปี 20 ราคา 819,000 ถูกกว่าเมื่อกี้นะฮะ และได้ปีใหม่กว่าถูกกว่าตัว Fortuner เมื่อกี้อยู่ประมาณ 7 70,000นะครับคันนี้ได้ปี 20 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 และได้เป็นสีดำแบบนี้เงาเงาเลยพี่เลขไมล์น้อย 46,000 กิโลภายในสามารถดูทีวีได้ทีวีแบบดิจิตอลนะฮะไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มนะ ดูได้หมดนะดูได้ทุกช่องเลยนะครับเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้าฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำแบบนี้นะครับรวมถึงกระจังหน้าได้เป็นสีดำโครเมียมนะสีดำแบบ piano black นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถแบบนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะล้อแม็ก two-tone ปัดเงาครับมีมาให้ไม่มีร่องรอยของการปีนฟุตบาทมาเช่นกันคนละลายกับตัวเมื่อกี้นะครับคนละลายเลยนะฮะในเรื่องของบันไดด้านข้างก็มีมาให้กระจกปรับพับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมกันปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวบนหลังคาก็ไม่มีรอยขีดขูดไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม นะฮะ rack หลังคาเป็นแบบติดแนบชิดกับตัวรถแล้วก็ไม่มีนะครับเป็นแบบ built-in นะแล้วก็ตัวนี้ในเรื่องของที่เปิดประตูนะเป็นแบบโครเมียมภายในนะครับได้เป็นโทนสีดำล้วนเลยนะที่สำคัญคันนี้ดีกว่าอย่างหนึ่งนะครับเบาะจะนุ่มกว่านะแล้วก็ได้เรื่องของเทคโนโลยี Coolmax ลดการเบาะและลดการสะสมความร้อนลดการไม่ล้าเวลาขับขี่คันนี้มีมาให้นะครับมี cruise control มาให้ที่เหนือกว่าคันเมื่อกี้นะตัวนี้มีตัวล็อกความเร็วช่วงล่างนะฮะใครชอบความนุ่มนวลนะมา MU-X แต่ใครไม่ชอบนะครับใครชอบความโคลงเคลงเป็น Fortuner อันนี้แนะนำเลยนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control คันนี้มีมาให้หน้าจอสามารถเชื่อมต่อ พวกบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ที่สำคัญดูทีวีได้ทั้งจอกลางนะมีจอกลางแต่ถ้าใครไม่ชอบสามารถไปเปลี่ยนเป็นจอ Android นะฮะแล้วก็ดู Netflix ดู YouTube ได้หมดเลยพี่ แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้มีอิเล็กทรอนิกส์กล่องนะฮะนี่ใช่ช่องเก็บของใหญ่ๆทั้งสองช่องมีมาให้แต่ว่า ขาดอย่างนึงนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวเมื่อกี้เนาะตัวนี้จะไม่มีในเรื่องของเบาะไฟฟ้าด้านคนขับขี่ด้านผู้โดยสารนะฮะขออภัยด้านขับขี่มีนะด้านผู้โดยสารจะไม่มีด้านหลังกว้างๆครับเบาะสามารถพับเรียบได้นะแต่แล้วก็ด้อยกว่าของ Fortuner รุ่นเมื่อกี้นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของฝาท้ายที่เปิด manual หาที่เปิด manual แต่ฝาท้ายเบานะทำมาจากเรซินนะครับทำมาจากเรซิน composite นะฮะหรือเป็นไฟเบอร์นั่นเองเนาะแล้วก็โช้คนะครับขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับตัวนี้เบาะสามารถพับเรียบยาวไปได้เลยนะฮะขนของได้อีกประมาณ800 ลิตรนะพี่หรือถึง1ตันเลยทีเดียวนะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะ ตัวรับสัญญาณนะฮะได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาพร้อมกับสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ไฟท้าย Full LED นะครับตรงนี้มีแตกนิดนึงเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้เลขไมล์แค่ 40,000 โลถือว่าใช้งานน้อยมากๆนี่ฮะด้านนี้ก็กว้างๆนะใครสนใจติดต่อผมมานะครับ082 571 3369นะครับตัวนี้เช่นเดียวกันนะเป็นตัวเดียวนี่เลขไมล์ 59,000 โลราคาเท่ากันกับตัวเมื่อกี้ 819,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 ในราคาเท่ากันรุ่นเดียวกันนะครับมาล็อตเดียวกัน แต่ไม่เยอะกว่าฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 14,000 สนใจติดต่อมาเหมือนกันสเปคเหมือนกันหมดสภาพโดยรวมสวยนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ 3.0 ผมจะบอกอะไรให้นะฮะ 3.0 ที่เพชรยนต์นะฮะนำเข้ามาแล้ว 26 คัน เป็นโฉมปี 2018 เป็นสีบรอนซ์เงิน แต่คันนี้เป็นคันเดียวที่ยังเหลืออยู่ที่เป็น 3.0 สีเทาดำนะใครมองหาติดต่อผมมาคันนี้ผมเพิ่งจองไปเมื่อเช้าขออภัยนะครับส่วนคันนี้เป็นตัว 3.0 เช่นเดียวกันเป็นโฉม Donic นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เลขไมล์ 58,000 โลทะเบียนตัวนี้นะฮะเลขไมล์ 58,000 โลขออภัยทะเบียนนะฮะ 3439 นะทะเบียนสวยด้วย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 สนใจติดต่อมานะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดตัวรถข้างหน้ากันก่อนนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ตัวนี้ได้ปี 2019 นะฮะเลขไมล์58,000 แล้วก็นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 839,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 นิดๆนะฮะและได้เป็นสีดำแบบนี้เป็นตัว Dynamic และได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ใครชอบใครหาอยู่เครื่องยนต์ 3.0 นะฝาโปร่งหน้าไม่บุบเลยนะครับ เงาเงาคมคมๆไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้จุดเชื่อมต่อต่างๆ สวยๆโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหมือนกันหมดนะครับกับตัวเมื่อกี้นะครับมาดูภายในนิดนึง ตัวนี้ได้ปี 20ทำไมผมรู้ว่าปี 20 ใช่ไหมฮะ ตัวนี้นะครับมันจะมีเทคโนโลยี Coolmax มันจะอยู่ในรุ่น d i o n i c นะฮะที่เป็นตัวปี 2020 ขึ้นไปเท่านั้น คันนี้ดูทีวีได้นะพี่นะ สวยๆ อีกหนึ่งคัน เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ปกติแล้วนะ d i o n i c ของเราจะไม่มี 3.0 มา นานๆจะเข้ามาที มีคันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมา ส่วนคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 เป็นตัว d i o n i c เช่นเดียวกันนะครับ ราคาเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 799,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 เท่านั้นได้ปี 2020 เช่นเดียวกัน แต่เลขไมล์ค่อนข้างสูงกว่านะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะครับและได้ปี 2020 ภายในสามารถดูทีวีได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่ม สวยๆ เหมือนกันเบาะเทคโนโลยี Coolmax เหมือนกันนะฮะสภาพโดยรวมไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม เดินดูให้แล้วรีวิวแยกให้ด้วยนะครับมีในเรื่องของออปชันที่เหมือนกันทั้งหมดแค่แตกต่างแค่เลขไมล์เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดู Fortuner กันบ้างนะครับ Fortuner 2 คันนี้นะครับในเรื่องของตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะเป็นตัว Sigma 4 นะครับเป็น Fortuner 2.8 รุ่น V นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ Sigma 4 ในราคานะครับ880,000 899,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 เท่านั้น และได้เป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายคันนี้ 5632 ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อผมมาได้เลยนะครับเหลี่ยมสันคมฝาโปร่งหน้าชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำแบบนี้นะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถล้อแม็กสวยๆนะครับบนหลังคามี rack หลังคามาให้นะฮะแต่ตัวนี้นะฮะไม่มีบันไดด้านข้างมาให้ เพราะว่าเป็น 2.8 ตัว Sigma 4 สายลุยนะฮะสายลุยเขาไม่ใส่บันไดข้างมานะครับ อ่ะภายในค่อนข้างแตกต่างกับตัวที่เป็นในเรื่องของรุ่นที่เป็น2.4 นะฮะเบาะจะได้เป็นเบาะสีส้ม สว่างสว่างแบบนี้นะฮะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะ cruise control คันนี้มีมาให้หน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้นะฮะเกียร์ออโต้แล้วที่สำคัญมีในเรื่องของนะครับนี่เกียร์ Sigma 4 มาให้นะฮะใครอยากได้ไปใช้งานนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะฮะภายในสะอาดสะอ้านมากเลยและเป็นสีเบจสนใจติดต่อมานี่เห็นไหมมีโลโก้คำว่า 2.8 Sigma 4 อยู่ด้านท้ายแล้ว สนใจติดต่อมานะครับส่วนคันนี้ได้เป็นตัวสีขาวมุกแต่ว่าติดจองนะพี่ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะฮะแต่ว่าเผื่อหลุดเนาะเอางี้แล้วกัน 929 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 นิดๆนะฮะปี 19 ไมล์ 60,000 สนใจติดต่อมาเผื่อหลุดนะครับส่วนคันนี้เป็น d i o n i c ครับ d i o n i c ตัวปี 19 แน่เลยคันนี้นะ ปี 19 นะครับ แล้วก็ได้ปี 19 ไมล์103,759นะครับ ราคา 759,000นะ759,000 ออปชั่นเหมือนกันกับตัว d i o n i c ที่รีวิวมาทั้งหมดนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะบอกเลยว่าสายตัว m ิ X โฉมหน้าก่อนโฉมหน้าหลังตัว d i o n i c คันนี้มีแค่คันเดียวในเพชรยนต์ เป็นตัว 1.9 Active ครับ แต่งเต็มมีจอ Android มาให้แล้วนะครับ คันนี้ราคา 879,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 นะฮะ ปี 22 ไมล์40,000 เท่านั้นนะฮะ ไมล์40,000 เท่านั้นได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้ รับกันมากเลยนะ สีดำนะกระจังหน้าที่เป็นสีดำแล้วตัวรถที่เป็นสีขาวเนาะ ออกแบบไฟหน้าได้สวยมากๆเลยฮะ นี่เห็นไหมไม่มีร่องรอยของการแตกการร้าวเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับชิดนะครับเหลี่ยมสันคมนะบันไดข้าง แต่ว่าคันนี้ไม่มี rack หลังคาเท่านั้นเอง ภายในได้เป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมมาให้ หน้าจอนะฮะเป็นจอ Android นะ สามารถดู YouTube ดู Netflix ได้หมดนะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction แอร์เป็นแอร์ manual นะพี่นะ เกียร์ออโต้มี Litronic นะครับสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกัน ใครได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัวรับสัญญาณแบบเสาอากาศนะ ไม่ใช่ครีบฉลาม shark fin นะครับ รวมถึงสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้าย Full LED ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง 2 จุดนะครับ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อผมมาเลย 082 571 3369 add ไลน์ PARNPI 1992 ส่วนคันนี้เป็นสีดำ Fortuner นะครับ Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V ไมล์150,000นะครับ ราคา 859,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 นิด ๆ เท่านั้น รีบทักหาผมถ้า Fortuner ถูกที่สุดคือคันนี้นะครับ ติดต่อมานะครับ รีบทักมา คันสุดท้ายแล้วพี่นะครับ คันนี้เป็น m ิ X 1.9 นะครับ เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะฮะ สีขาวมุกที่สำคัญคันนี้นะ ได้ในเรื่องของนะครับ เจ้าของเดิมเขาใจดีเขาใส่ชุดกันชุดแต่งชุดคิ้วซุ้มล้อเนาะ ปกติแล้วนะฮะโฉมเนี่ยจะไม่มีคิ้วซุ้มล้อ แต่คันนี้ใส่มาให้แต่งเต็มมาให้เลย คันนี้นะฮะฟรีดาวน์นะฮะเดี๋ยวขออภัยนะพี่นะ ดูข้อมูลก่อน ฟรีดาวน์ผ่อน13,000ปี 18 ฟรีดาวน์ผ่อน13,000ปี 18 แล้วได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้ สนใจติดต่อมานะครับ ผมปานเพชรยนต์นะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย และทั้งหมดนี้นะ ผมอัปเดตให้แล้วนะ มีมากกว่า 10 คัน มีทั้ง Fortuner มีทั้ง m ิ X และอยู่ข้างหลังมีอีกนะ 26 คันนะพี่นะ ใครอยากได้คันไหน ทักหาผมไมล์น้อยๆไมล์เริ่มต้นที่ 40,000นะฮะ ไมล์เริ่มต้นที่ 30,000 ด้วยซ้ำนะฮะ ใครอยากได้คันไหนรีบทักมานะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก่อนจากกันนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ